พี่กระเทยรอโบกี้อยู่
น้องกระเทยมาแล้ว
น้อยค่ะวันนี้ค่ะเปิดตัว
ค่ะ วันนี้ค่ะมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่
ยำย
ยำยำสูตรเด็ด แซ่บซีดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านค่ะ
มันมีความเหมือนเรายังไงบ้างสำหรับ
เออ
เด็ดยังไงบ้าง
อันนี้
ก็น่าจะเด็ดเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ทั้งเด็ดทั้งซีดเลยเหรอคะดี
เด็ดเฉยๆก็ได้ค่ะหนู
เออเออ
ซีดมากเดี๋ยวโรคกระเพาะถามหา
จริงๆนักร้องอย่างเราการกินยำยำกินอะไรอย่างนี้มันช่วยยังไงบ้างคะตอบโจทย์ยังไงบ้างกับความสุขสบาย
เออ
จริงๆโบเป็นคนชอบ ทานเส้นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เส้นยำๆก็ไม่เหมือนกับเส้นอย่างอื่นเลย
อ่า
ก็คือมีความเหนียวนุ่ม แบบไม่ว่าจะลวกยังไงมา ก็คือรอด
อ่า อ่
อืม
อร่อย
า
เรื่องของรสชาติก็คือแบบว่าตอบโจทย์ทุกรสชาติเลยเออ
อันนี้ถูกใจ ส่วนตัวเลย ทานจนไม่ทานอย่างอื่น
เออ
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
ชอบรสไหนเป็นพิเศษ
จริงๆจริงๆวันนี้มาเปิดตัวเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูจริงๆ
อ่า
แต่ว่าจริงๆมีรสที่ชอบอยู่ ก็คือ
อ่า
spicy lobster ค่ะ
อ่ารสใหม่ทั้งสองรสเลย
แต่ รสใหม่ก็คือจริงๆ เราควรจะตอบว่าเราชอบรสที่เปิดตัว แต่เราก็ชอบรสนี้เหมือนกัน แต่อีกรสมันเกินต้านมากค่ะ คือหนูทานทุกวันค่ะ
ฝาก
ให้ฝาก
ฝากเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะโบกี้ก็ขอมาฝากยำยำสุดเด็ดไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ต้องลองรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
อืมอ่ะถามถึงความสำเร็จของคอนเสิร์ตของโบกี้ก่อนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะความภูมิใจของเรา
ค่ะ จริงๆ มันเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ โบไม่เคยวาดฝันว่าตัวเองจะได้มีคอนเสิร์ตของตัวเอง คือถ้าให้พูดจริงๆ โบเป็นคนแบบว่าไม่ได้มั่นใจขนาดที่จะแบบต้องจัดอะไรที่แบบงานใหญ่ ๆ แล้วเป็นงานที่เป็นของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าก็มีความกดดันตัวเองสูง แล้วก็อยากให้มันออกมาแบบทัชผู้ชมที่สุดโดยที่เป็นตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีช็อตกระน้ำตาเยอะเลยเหมือนกัน
สุดๆ
เออ
แต่เราก็ทำให้พี่กระเทยน้ำตาแตกกันได้
<laughs> น้องกระเทยก็น้ำตาแตกเองเหมือนกัน
คือคิดไว้อยู่แล้วไหมว่าจะต้องมีซีนนี้เกิดขึ้นสำหรับเรา
มัน
ตอนแรกจริงๆคิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนแบบว่า
พยายามจะกั้น
จริง ๆ เป็นคนแบบว่าถ้าร้องเพลงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนของการทำงาน แต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าหนูก็เป็นคนใช้อารมณ์ร่วมในการทำงานเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงหนูวีนนะ แต่หนูหมายถึงว่าหนูใช้อารมณ์ของตัวเองสร้างผลงานขึ้นมา แล้วเวลาร้องอ่ะบางทีมันก็หยุดไม่ได้ที่มันจะมีอารมณ์นี้ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆหรอ นี่เวทีนี้เป็นของเราจริง ๆ แล้วทุกคนมาเพื่อดูเรา ในระหว่างร้องก็ไม่หยุดคิดเลยอะคิดเรื่องนี้ตลอดแล้วก็ภูมิใจ แล้วก็ตอนแรกว่าจะยังไงก็ห้ามร้องอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำตาไหลแล้วมันเลอะแล้วมันแบบ
ไม่สวย
มันไม่สวย <laughs> เราแต่งหน้ามา8 ชั่วโมงไม่ได้
อย่างวันนั้นที่อินยิ่งกว่าเพลงก็คือบรรยากาศจากแฟนๆที่มา
มา support เรา
ใช่ค่ะ
เออ
วันนั้น
คือมันโอ้โหรู้สึกว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วจริงๆที่แบบเกิดมาแล้วเราได้รับสิ่งนี้จากแฟนๆนะคะ
หลังเวทีหลังจากที่จบไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างครับมันจบไปด้วยอะไรอ่ะ
มันจบไปด้วยมันเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย สุดๆแบบว่าเปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนกันแล้วทุกคนแบบทำงานเต็มที่มากทั้งแสงสีเสียงรวมถึงแบบสไตลิสต์แต่ละคนคือเบื้องหลังคือมันมากจริงๆเพราะว่า มันต้องเป็นการทำงานร่วมกันแล้วก็ต้องมีเรื่องส่วนตัวหลายๆอย่างที่แบบเป็นปัญหาสุขภาพที่แบบเขาก็ต้องควบคุมเราก็ต้องควบคุมเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ สุดๆ
สำหรับโบกี้เองความพอใจ100%ไหมฮะ
อย่าง
จริงๆถ้าโบตอบโบก็คิดว่า100ไหมอะไม่รู้อะไม่รู้ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ว่าพอใจอย่างมาก
ใช่
ในชีวิตค่ะ
ความสมแบบได้ดังใจความลานตาที่ตั้งใจไหม
จริงๆจริงๆหนูตั้งใจทำงานอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรไว้เลยว่าจะต้องมีผลตอบรับยังไงเพราะว่าหนูไม่กล้าวางหรือฝันอะไรไว้เลยเพราะว่ากลัวฝันไปแล้วมันพอมันไม่เป็นจริงแล้วคนที่เป็น perfectionist มันรู้สึกแบบเอ้ยทำไมฉันทำอย่างนี้ไม่ได้ก็เลยแบบไม่หวังอะไรเลยก็คือหวังแค่ว่างานจะเสร็จตามที่เราต้องการแล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่มาฟังจริงๆเพราะว่าเรา ไม่ได้คิดในแง่ว่าเราต้องเป็นยังไงแต่เราคิดในแง่ว่าคนฟังอยากฟังอะไรจากเราด้วยค่ะ
แต่หลังจากที่คอนเสิร์ตจบไปดราม่าไม่จบค่ะมีเรื่องดราม่าเรื่องชุดของเรา
เรื่องชุดใด
ดราม่าชุดใช่ไหมคะ
เออโบอยากจะบอกอะไรบ้าง
จริงๆ จริงๆก็ ต่างความคิดเห็นก็ <laughs> หนูก็ไม่รู้หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดเนี่ยมันไม่ใช่แต่งแบบสักแต่ฉันจะโป๊จะโป๊อะมันมองข้ามความโป๊หรืออะไรงั้นไปแล้วหนูมองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นศิลปะแล้วทุกขั้นตอนของกระบวนการคิดอะมันถูกคิดมาแล้วอย่างถี่ถ้วนสุดๆทั้งในเรื่องของความสวยงามในเรื่องของลักษณะในการใส่แล้วก็ถอดสะดวกบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าหนูอยู่เหนือคำดราม่าไปแล้วอะหนูโอเคนะที่แบบจะมีการ ความเห็นมีทั้งชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนอะไรเงี้ย
แสดงว่าเตรียมใจในการรับดราม่าในครั้งนี้มาไว้
ไม่ได้เตรียมใจอะไรเท่าไหร่ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ เอาจริงก็ไม่รู้จะต้องคิดอะไรเพราะว่าเรารู้เจตนาของเราดีว่าสิ่งที่เราสรรสร้างมาแล้วก็ฝึกซ้อมกับมันเนี่ยขนาดชุดเนี่ยยังต้องซ้อมในการใส่หรือถอดเพื่อจับเวลาใส่ชุดเรามีแบบบางเพลงใส่แค่ต้องถอด1วินาทีบางเพลงต้องถอด3วินาทีอย่างที่วิธีการที่จะถอดอ่ะมันคือถูกกระบวนการคิดเรายอมเป็นหินเพื่อเรายอมกรองแต่ละอย่างอ่ะให้คนดูดูมาแล้วเพราะฉะนั้น
ๆโชว์แรก
ใครดราม่า เชิญค่ะ
มันไม่บั่นทอนเราใช่ไหมโบกี้
ค่ะ
มีนอยไหมตอนนั้น
มันไม่บ่นบั่นทอน
หนูไม่ค่อยนอยนะหนูรู้สึกว่า หนูถ้านอยหนูรู้สึกหนูจะนอยกับความผิดที่หนูคิดไว้แล้วว่าสิ่งนี้เราทำไม่เต็มที่อ่ะแต่ว่าสิ่งนี้เราเต็มที่มากๆแล้วถูกคิดในกระบวนการต่างๆมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า จริงๆทุกอย่างมันเป็นศิลปะคือหนูไม่ได้มายืนแก้ผ้าแล้วก็ดูนี่ศิลปะไม่ใช่แต่ว่าทุกอย่างมันถูกกระบวนการคิดที่มันมีความเหมาะสมในรูปแบบของหนูระดับหนึ่งแล้วเพราะว่านี่ก็คือคอนเสิร์ตหนู
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้น
ชุด
ดราม่าเลย
เออ
หลายคนอ่านปาก
เรามีส่วนช่วยออกแบบด้วยไหมชุดใด
ค่ะก็จริงๆจริงๆต้นตอความคิดเอาจริงในความยุ่งยากของทุกคนเนี่ยแหละมันเกิดจากหนูเอง <laughs> หนูเป็นคนแบบว่าอยากให้ถอดชุดระหว่างเพลงเพื่อแบบหนู แบบ research มาว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดูหนูนอกจากดูและแบบฟังเพลงแล้วก็ยังอยากเห็นชุดด้วย ก็รู้สึกว่ามันคงจะดีถ้าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์ในลูกเล่นกิมมิคของชุดที่ถอดได้เลยแต่ยังสวยอยู่ใส่ทับมันหลาย ๆ ชั้น แล้วก็ถอดทีละอันเพื่อ คนจะได้เห็นตั้งแต่ลุคที่มันสง่างามลุคกลางๆแบบมีความ glam จนถึงลุคสุดท้ายที่มีความเซ็กซี่นิดหน่อย แต่ก็ยังมีกิมมิคของความลานตาอยู่
บอกว่ามันโป๊ไปไหม
โป๊เหรอ
ๆตอนที่ใส่ลง
จริงๆก็มีการ save ในทุกขั้นตอนของชุดนะคะว่า จุดไหนที่มันดูโป๊ไป เราก็ไม่ใช่สักแต่ว่าเฮ้ยเราจะโชว์ตรงนี้จะโชว์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ มันมีการคิดอย่างถี่ถ้วนมาแล้วค่ะ แล้วก็ถามว่าโป๊ไปไหม จริง ๆ หนูว่าเรื่องเสื้อผ้า มันเป็นการเคารพในสิทธิส่วนบุคคล ถ้าเราแต่งตัวอย่างที่ไตร่ตรองมาแล้ว แล้วก็ แต่งตัวแบบที่มีกาลเทศะในแต่ละพื้นที่อ่ะ อันนี้หนูว่ามันเป็นสิ่งที่ ปกติของสังคม โดยเฉพาะนี่คือการขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะ เออ เราคงไม่ได้ใส่อะไรที่มันมิดชิดมาทั้งตัวขนาดนั้น ด้วยการดีไซน์เนาะ แล้วก็ นั่นแหละ คิดว่าคนเราอ่ะ ควรเคารพในการ แต่งตัวแล้วก็การตัดสินใจของผู้อื่น เพราะว่า คนเราบางทีแบบว่าเสื้อเนี่ย เราใส่เสื้อเหมือนกันใส่กางเกงเหมือนกันใส่รองเท้าเหมือนกัน แต่ทำไมคนอื่นมองว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เออ จริง ๆ ก็ขอบคุณในทุกความคิดเห็นค่ะ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ โอเครับได้ถ้าจะมีคนวิจารณ์หรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่า เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ประมาณนั้นค่ะ
แต่ว่าเราก็ตอบ
ได้เห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะแบบว่าที่เขามาเมนในไอจีเรา
ที่มีคอมเมนต์หลายๆด้านมา
อ๋อไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแบบโบค่อนข้างโอเคมากๆแล้ว เพราะว่าโบคิดว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจโคตรๆในการที่จะคิดขั้นตอนนี้มาแล้ว เพราะว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะเราก็แบบไม่ได้อยากไปโป๊สุดๆต่อหน้าคนดูขนาดนั้น เราก็ในชีวิตประจำวันโบก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นไปสถานที่ราชการหรือไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่คิดว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
เหมือนเราก็ออกมาตอบกลับ
ตอบกลับ
แบบเหมือนกันนะ
หลายคนอ่านปากเรา
จริงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะตอบแบบนั้น แต่ว่าจริง ๆ มันเป็นไทม์ไลน์ที่เหมาะสม เพราะว่าโบเหมือน
ทำอะไรที่เหมาะสม
จังหวะมันได้
มันเป็นตอนนั้นโบคือเหมือนโบกะจะทำคลิปที่แบบว่าเริ่มทำคลิปเป็น EP ต่างๆ เพื่อเล่าถึงเบื้องหลังของในแต่ละขั้นตอนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเสียงเรื่องชุดเรื่องสไตลิสต์หรือว่าเรื่องเวทีเรื่อง stage หรือว่าเรื่องทุกเรื่องที่ดีไซน์เกี่ยวกับคอนเสิร์ตมา เพราะว่าโบคิดว่าเบื้องหลังอะโบเป็นคนชอบถ่ายทุกอย่างไว้อยู่แล้ว แล้วก็พอมันมีดราม่าเรื่องชุดพอดี แล้วโบก็ทำคลิปอันนั้นไว้พอดี ก็แบบว่าอ๋อ เป๊ะเลย
มันมีฟุตเงี้ยเหรอ
มีหนูเก็บฟุตทุกอย่างตั้งแต่ประชุมแรกๆใช่ค่ะ
เบื้องหลัง
อืม
ทุกวิถีทางที่จะทำได้เลย
มัน มันพูดว่าอะไรอ่ะโบ
แต่ชาวเน็ตเขาเก่งเขาอ่าน
อ่าน
อ่านปาก
ปากเก่ง
อ่านปาก
ของฉันนะ
มากเลย
อ๋อหมายถึงคลิปไหนคะ
อ่านลอง
คลิปที่เราโพสต์ว่าแบบอ่านปากอ่ะ
คลิปอ่านปาก
ทำไมพี่ไม่ไปดูคลิปที่มันอธิบายว่าการดีไซน์แต่ละชุดเป็นยังไงบ้าง
มันมี
เออ
แต่คุณพี่เลือกที่จะดูคลิปสั้นๆภายในเวลา3วินาที
เออ
แฟนๆเขาก็แบบว่าอยากรู้ว่าเราอ่ะจริงๆพูดว่าอะไร
มันไฮไลท์ไงอย่างนั้นน่ะ
อ๋
ไฮไลท์
ไฮ
อ
ไฮไลท์เลย
ไลท์เลย
แต่ลองทำปากให้พี่ดูหน่อย
ค่ะ
พูดว่าอะไร
อ่ะ
อ๋อ
<laughs> โอเค
อ๋อมันยังไงครับ
อันนั้นจริงๆไม่ได้เป็นด่าใครนะคะอันนั้นจริงๆเหมือนเป็นมีมเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะถ่ายพอดีเพื่อนช่างหน้าช่างผมสนิทกันแล้วกำลังถ่ายแบบกำลังถ่ายโบสวยๆพอดีแล้วเขาเหมือนเล่นมุกแบบเล่นมุกบูลลี่กันอะ
เออ
อ่
อ่า
แล้วเราก็โดนบูลลี่เราก็หยุดหยุดดิอย่างนี้
า
อ่าอยากกินข้าวผัดพอดี
แต่ว่า เราไม่ คนเรามันก็ต้องหยาบคายบ้างอะแต่ว่าในเมื่อมันอยู่ในจุดที่ทุกคนจ้องมองเราอยู่เราก็ไม่ได้หยาบคายแบบออกสื่อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเสียงที่มันควรจะได้ยินมันก็ไม่ต้องได้ยินก็ได้
เออ
มันก็เป็นแค่ภาพที่ให้คนจินตนาการต่อกันเอง อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยดูดเสียงตัวเองอัตโนมัติไปเลย
ใช่ดูดไปเลย
เออ
ถือว่าชาวเน็ตเก่งเก่ง
ออกไปเลย
เออ
กว่าเราเพราะว่าเขาจะ
แต่ตอนแรกไม่คิดว่าคนจะสนใจอะไรแบบนี้ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหน้าหนูนั้นอ่ะมันสวยดี
อ๋อ
<laughs> รู้สึกว่าเหมือนเป็นคลิปที่หนูอยากได้หน้าตัวเองในลุคนั้นในห้องแต่งตัว แต่ว่ามันดันพูดแบบนั้นไง <laughs> แล้วก็คลิปนั้นแบบคนก็จะโยงว่าดราม่าด่าเรื่องชุดหรือเปล่า จริงๆคลิปนั้นลงตั้งแต่ยังไม่มีดราม่าเลยค่ะ แล้วก็พูดฮาๆเฉยๆ เพราะว่ามันมีการล้อกับชุดอันนั้นกันในกลุ่มเพื่อนๆกระเทยว่าแบบว่าเนี่ยแกแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีหญิงแท้ที่ไหนเขาแต่งแบบนี้กันหรอก
อ่า
มีแต่กระเทยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันอะไรอย่างงี้ใช่
ก็เป็นกลุ่มที่ถูกจังหวะไปเฉยๆเลย
ใช่แล้วเราก็เลยเอามาเล่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีความหมายแฝงอะไรค่ะ
จากเรื่องทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดมันยังไม่เคยมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเลยถ้ามันย้อนกลับไปได้โบยังคิดว่าอยากจะแต่งตัวแบบนี้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอยู่ไหมคะ
ก็ยังจะใส่ชุดนั้นอยู่
แต่งตัวแบบนั้นเลยค่ะ เย็บกันเกือบตาย จะไม่ใส่ได้ยังไงประจงพระจันทร์โบกี้ไลอ้อนเย็บกันทีละตัวอักษรพี่สไตลิสต์แบบว่าตาแตกของจริง
มือแตก
เพชรนี่เหมามาหมดสำเพ็ง เพราะฉะนั้น
ใส่
ให้โอกาสหนูเถอะค่ะ
มันคือความตั้งใจ
อ่าให้โอกาสแล้ว
หนูขอโอกาส
เออ
อ่า
โอเคครับ
โอเคอ่ะขอ insert กันลูก
จ้า
โอเค
ไอ้เสิร์ตค่ะ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ